วันนี้อยากจะพูดถึง คำ บางคำ ที่ทำให้เกิด ปัญหาหรือความสับสน ถ้าไม่เข้าใจดีแล้วก็จะลำบาก ในการที่จะเข้าใจเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกัน เรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์ ไอ้คำที่อยากจะเข้าใจนั่นก็คือคำว่า อาศัยเรือน กับคำว่าอาศัย เนกขัมมะ อาศัยเรือน คือเป็นไปอย่างบ้านเรือน ตามประสาคนครองเรือน เป็นเรื่องบ้านเรื่องเรือน แต่ถ้าเนกขัมมะแปลว่าออกไปจากเรือน ออกไปเสียแล้วจากเรือน เรียกว่าเนกขัมมะไม่เกี่ยวข้องกับเรือน นี่ท่านมีวิธีแบ่ง สิ่งที่ ที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะคือเรื่องความสุขความทุกข์ ถ้ามันเรียกเหมือนกัน ว่าความสุขหรือว่าโสมนัส สุขหรือโสมนัส ทุกข์หรือโทมนัส นี่มันเรียกเหมือนกันอย่างนี้แต่ว่าไอ้พวกหนึ่งมัน มันอาศัยเรือน พวกหนึ่งอาศัย เนกขัมมะ คือไม่เกี่ยวกับเรือน ที่นี่โดยมากเขา ต้องการ ความสุขชนิดที่เกี่ยวกับเรือนทั้งนั้นแหละ ประชาชนคนทั้งทั่วไปน่ะก็ต้องการความสุขหรือโสมนัสก็ตาม ที่เกี่ยวกับเรือน สำหรับผู้อยู่ในบ้านเรือนแล้วก็มีความสุข ในความหมายของผู้อยู่บ้านเรือน ทีนี้ส่วนพวกหนึ่ง มันไม่อยู่เรือน มันออกไปนอกเรือนมันไปอยู่ป่าอยู่อะไรก็สุดแต่ไม่เกี่ยวกับเรือน เขาก็มีความสุข และโสมนัส ชนิดที่ไม่เกี่ยวกับเรือน เปรียบ ไม่ไม่ต้องเปรียบก็ได้คือระบุว่าเรา มาบวช บวชแล้ว ถ้ามีความสุขเกิดขึ้นหรือความทุกข์เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนกขัมมะทั้งนั้นไม่เกี่ยวกับเรือน เมื่อเรายังไม่ได้บวชเราอยู่ที่บ้าน ในความสุขหรือความทุกข์ ก็ตาม มันเกี่ยวอยู่กับเรือน เกี่ยวข้องอยู่กับบ้านเรือน ความสุข ที่เราได้จากบ้านเรือน มันก็เป็นความสุข ไปแบบแบบแบบชาวบ้าน หรือว่าถ้าบ้านเรือนทำให้เรามันเกิดความทุกข์ขึ้นมา มันก็เรียกว่าเป็นความทุกข์นั้นมันก็อาศัยเรือน จะต้องเหน็ดเหนื่อยในการ แสวงหาเงินหาทรัพย์หาอะไรก็ตามความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบากเป็นความทุกข์ ความทุกข์ชนิดนี้มันอาศัยบ้านเรือนมันเกี่ยวเนื่องกันกับผู้ที่อยู่ในบ้านเรือน ถ้าเขาได้รับความสุขความพอใจ มันก็เป็นความสุขชนิดที่เกี่ยวอยู่กับเรือนหรือบ้านเรือน ขอให้เรา รู้จักให้ดี ว่าเราเป็นฆราวาสก็เคยเหน็ดเหนื่อยเป็นความทุกข์ และเคยประสบความสำเร็จเป็นความสุข แต่ความสุขหรือความทุกข์นั้น เกี่ยว พันกันอยู่กับบ้านเรือน นี่จำหมายความหมายอันนี้ไว้ดีว่ามันเกี่ยวพันกันอยู่กับบ้านเรือน เพราะฉะนั้นมันจะ แตกต่างอย่างตรงกันข้าม จากพวกหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเรือน เกี่ยวข้องกับความไม่มีเรือนหรือเนกขัมมะ อย่างเรามาบวชแล้วอย่างนี้ ถ้าทุกข์ลำบาก ยิ่งยากลำบากเพราะการประพฤติปฏิบัติ เป็นพระนี่ไอ้ความทุกข์นี่มันก็เรียกว่า เนื่องโดยเนกขัมมะไม่ได้ไม่ได้เนื่องโดยเรือน ถ้าว่าประสบความสำเร็จมีความสุขบ้างในบุในการบวชนี้ไอ้ความสุขนี่มันก็เป็นความสุขที่ ไม่เกี่ยวกับบ้านเรือนแต่เกี่ยวกับเนกขัมมะ พยายามแยก ออกจากกันให้เห็นชัดเลยอย่าเอาไปปนกัน เรื่องสุขสุขด้วยกันก็จะว่าอย่างเดียวกันหรือทุกข์ มีความทุกข์เหมือนกันก็จะว่าอย่างเดียวกัน มันต่างกันลิบอะ สุข หรือทุกข์ที่อาศัยเรือน มันก็เพื่อ เพื่อบ้านเรือน เพื่อกามกามคุณก็พูดตรงๆว่าเพื่อกามคุณ ทุกข์เพราะแสวงหากามคุณสุขเพราะได้กามคุณ นี่ทั้งสุขทั้งทุกข์นี่เป็นเรื่องบ้านเรือนอยู่ในบ้านเรือน ที่ถ้าว่าออกมา ประพฤติพรหมจรรย์ถ้ามันเกิดความทุกข์เพราะการประพฤติพรหมจรรย์นั้นมันก็เรียกว่าทุกข์ ที่ที่ไม่เกี่ยวกับเรือนแต่ว่าเกี่ยวกับไอ้เนกขัมมะคือการออกไปจากเรือน ถ้ามีสุขบ้างมันก็เป็นสุขที่ออกจากเรือน ไอ้สุขและทุกข์ที่อาศัยเรือน เชื่อว่า หรือเข้าใจว่าคงจะรู้จักกันมาแล้ว เป็นอย่างดีรู้จักกันมาแล้วอย่างดี ลองนึกย้อนหลังมันคงจะนึกออกสุขก็ตามทุกข์ก็ตามที่อาศัยเรือน มันมีรสชาติอย่างไร เดี๋ยวนี้เรามาบวชแล้ว ไม่เกี่ยวกับเรือนแล้วถ้ามันเกิดสุขหรือเกิดทุกข์ขึ้นมา มันต้องมีรสชาติอย่างอื่นแหละไม่เหมือนกับที่เกี่ยวกับเรือน ซึ่งเราก็ควรจะ สังเกต ให้ดีที่สุด เพื่อรู้จักมันให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน ถ้าเรามีความทุกข์ เพราะการประพฤติพรหมจรรย์นี่ กับที่ว่ามีความทุกข์เพราะทำงาน หาเงิน อยู่ที่บ้านนะ มันไม่ใช่รสเดียวกันนะ เพราะว่าทุกข์อาศัยเรือนนั่นมันก็จะต้อง ยุ่งยากลำบากและสำรสายสกปรก กว่า ในความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะการประพฤติพรหมจรรย์ ความสุขก็เหมือนกันความสุขที่เกิด ที่บ้านเรือนเป็นเรื่องของบ้านเรือน มันก็มี รสชาติไปแบบหนึ่ง แล้วมันคงจะสกปรก กว่าความสุข ที่เกิดขึ้น ฝ่ายประพฤติพรหมจรรย์ไม่เกี่ยวกับบ้านเรือน ถ้าแยกออกกันได้เด็ดขาดไม่ปนกันแล้วก็จะเข้าใจ ธรรมะ ได้ง่ายขึ้นดีขึ้นชัดเจนขึ้น ไม่สับสน เดี๋ยวนี้มันเรียกว่าสุขสุขสุขเหมือนกันที่บ้านก็สุขที่วัดก็สุขทุกข์ทุกข์ทุกข์ที่บ้านก็ทุกข์ที่วัดก็สุข แต่มันไม่ใช่อย่างเดียวกัน ไม่ว่าจะเรียกชื่อเดียวกัน และยิ่งกว่านั้นมันก็เป็นเวทนาด้วยกัน สุขเวทนาหรือทุกขเวทนานี่จะมาจากบ้านเรือนหรือไม่จากบ้านเรือนมันก็เป็นเวทนาด้วยกัน คือสิ่งที่รู้สึกได้ด้วยจิต เป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้ด้วยจิต นี่ก็เป็นเวทนาด้วยกัน มันก็ต้องเรียกว่าเปลี่ยนแปลงด้วยกัน ในที่สุดก็ดับไปเหมือนกัน ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้เหมือนกัน ไปยึดมั่นถือมั่นเข้ามันก็จะเป็นทุกข์มากขึ้นเมื่อมันเปลี่ยนแปลง